สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ เราจะสู้ไอ้กุ๊กไม่ได้จริงๆนะ เพราะไอ้กุ๊กมันโกงว่ะ กุ๊ก มันเก่งจังกุ๊ก อ้าว ไอ้กุ๊ก ทำไมเก่งจังกุ๊ก เก่งมากเลยนะกุ๊ก อ้าว มันตาย กุ๊กหมดโปรละ กุ๊กหมดโปรไอ้กุ๊กหมดโปรไอ้กุ๊กหมดโปร เอา กุ๊กหมดโปรแล้ว กุ๊กเอ๋ยกุ๊กเอ๋ย หมดโปรแล้วใช่ไหมกุ๊ก กุ๊กเอ๋ย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
Your mindscape is mine to reshape.
โอ้โหเก่งมากนะกุ๊กเนี่ย